สวัสดีค่ะ
วันนี้ รุ่นเลื่อนลังลุ้น
ราคา ค่ะ
5 ลัง
โอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในเกษียณเลยค่ะ
5 ชุด ซีนเดิม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาอะไรมาขายครับพี่บุญชม
รุ่นเลื่อนค่ะ
เลื่อนตอนนั้นจองไว้กี่ลังครับ
10
10 ลังไปไหน5 ลัง
เก็บ
เก็บ อันนี้ผมก็ซื้อพี่ชวนชมเท่าไหร่นะที่คุย
3
30,000นะ30,000พร้อมของแถม นะครับ
ก็ครบชุดแหละ
ตอนซื้อมาก็ซื้อมา30,000ใช่ไหมแต่ก็ยังดีนะมีคนซื้อเนี่ยเพราะคนอื่นเขาไม่มีใครซื้อนะมีแต่ผมไม่แพ้ซื้อผมไม่แพ้
มีคนซื้อ ใช่
ซื้อไปเยอะมากซื้อไป700กว่าลังจะ800ลังแล้วนะพี่ชวนชม ผมนี่ซื้อเยอะมากเขาบอกว่าเกิดซื้อไปทำอะไรเยอะแยะฮะซื้อไปก็เผยแผ่บารมีหลวงปู่ครับ3
โอ้
5 15 150,000เอาชนะจนไหมคู่หนึ่ง นี่ มีหลุดมีหลุดมีหลุดนะ
ซื้อมาก็แกะดูเองหมด
แก่อีกแล้ว
แกะดูเอง ไม่ได้ขายใคร
มา
ชอบดู
นะครับนี่ผู้จัดการแบงค์เก่าอยู่แล้วฮะนะครับพี่ชนม150,000ดูที่คอ ที่คอเป็นเจริญพรล่างนะครับ พิมพ์ป้องอ้อยไหมพี่
เปิด
ดูใจเนาะ นะครับขออนุญาตนะพี่นะ
ใช่ใช่
นะครับ
มีคนมาขอซื้อแล้วเนี่ยไม่เอา
มีคนมาให้ล้านหนึ่งนะฮะนะครับในคลิปไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับนี่ฮะเก็บพระเยอะเก็บเจริญพรล่างด้วยเจริญพรบนแล้วเก็บอีกหลายรุ่นเลยใครมีแบบนี้นะครับเอามาขายผมได้นะครับราคาตามที่ตกลงนะฮะอันนี้ก็ นะครับลังละ30,000ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับถ้าขึ้นซื้อตามขึ้นลงซื้อตามลงนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้การันตีที่30,000นะครับโอเคนี่คือเลื่อนธรรมศักดิ์5ลังพร้อมของแถม นะครับก็ลังละ30,000 บาทก็150,000ก็ขอบคุณพี่ชวนชมด้วยนะครับที่จะขายพระเนี่ยหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนึกถึงเกิดนครสวรรค์ขอบคุณพี่ชวนชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับใครที่มีหลวงพ่อพัฒน์นะครับสายคุณป๋องสุพรรณการันตีนะครับให้นึกถึงผมไม่ว่าจะเป็นเจริญพรบนเจริญพรล่างเจริญพร3นะครับเสมา8รอบนะครับเหรียญไข่ปลานะครับซึ่งเดี๋ยวจบเนี่ยอีกสักครู่เนี่ยจะมีคนมาขายไข่ปลาเราด้วยนะครับ สองคู่ก็คู่ละ200,000นะวันนี้วันที่2นะครับเดือน11 2565นะครับไข่ปลาก็คู่ละ200,000แล้วก็ เลื่อนสมศักดิ์นะครับก็ลังละ30,000 บาทนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ในช่อง YouTube เราด้วยนะครับกดติดตาม Facebook เราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกิดนครสวรรค์เพจไลฟ์สด ให้เช่า รับเช่าแบ่งปัน พระแท้100%เกิดนครสวรรค์ FC ศิษย์หลวงปู่พัดบุญยกาโม ติดต่อ 0819424513 เกิดนครสวรรค์